กราบสวัสดีนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์ม ของเฮาในมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่สองนะครับผมสองพฤศจิกายนนะครับ มาเปิดแบ่งว่าแม่ลูกคือเก่านะครับผมสิมาเข้าคู่ให้ให้กันเนาะคือเก่านะครับ ท่านใดสนจิตสนใจคู่แม่ลูกเมียนะครับผมมื้อนี้สิมาเปิดเข้าคู่ให้นะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับผม ไปไห ไป ตัวแรกเป็นแม่ลูกเมียนะครับผมแม่ลูกเมียงัวลูกสองนะครับนี่ลูกสาว ใหญ่ๆนี่ครับ อายุประมาณห้าเดือนแล้วเด้อครับผมประมาณห้าเดือนแล้ว นี่แม่เพื่อนครับสูงร้อยสามสามงัวลูกสองนะครับผม แม่เพื่อนนะครับ เขาคู่กับแม่ลูกเมียนี่ครับ อันนี้งัวลูกแรกนะครับผมงัวลูกแรก ใจลูกงามๆครับผมนี่เนื้อหนังดีหัวโลนทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผมโลนธรรมชาตินะครับ ครับผม สี่ตัวนี้ไปในราคาสี่หมื่นสองพันนะครับผมสี่หมื่นสองพันแม่ลูกเมียทั้งคู่นะครับ แม่ใจลูกงามๆทั้งสองนะครับ ส่วนสูงแม่กะร้อยสามสองร้อยสามสามทั้งสองตัวนะครับผม อ่านี่ กรณีแยกนะครับคู่นี้สองหมื่นสองพันนะครับผมคู่นี้สองหมื่นสองพัน แล้วก็คู่แม่ดำลูกแดงนี่สองหมื่นสามพันนะครับขันแยกนะครับ นี่ลูกสาวนะครับ นี่สิไล่เบื้องอีกรอบหนึ่งนะครับแดงโบดยางดีนะครับผม แหม เนี่ยครับขี้ดื้อเนี่ยครับ ประมาณห้าเดือนนะครับผมเบิ้งครับ เนื้อหนังดีแห้งนะครับ ยังเขานมแม่อยู่นะครับผม มือละเทืออยู่ครับ อ่านี่ครับเขาคูพอดี นี่ครับเบิ้งโตช้ำแม่แล้วนะครับประมาณห้าเดือนนะครับผมลูกสาวเพิ่นบ่เกินนี้นะครับ อ่าสองหมื่นสามพันนะครับแต่ขันยกไปสี่ตัวนี้นะครับเอาไปในราคาสี่หมื่นสองพันนะครับผม สี่หมื่นสองพันเฮากับส่งฟรีให้สองร้อยโลนะครับ แม่ลูกเมียทั้งคู่นะครับผม คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ เนื้อหนัง การใจลูกนะครับแต่ละตัวคือว่าโอเคเลยนะครับผมเบิ้ง ชัด นี่ครับจบไปกับโคมลูกเมียนะครับผมลูกเมีย ต่อไปเป็นโคมลูกผูนะครับผม นี่แม่ลูกผูครับผมแม่แดงบดอย่างดีครับคือเก่า นะครับผมกับลูกไส้นั่น ลายแฟนซี่นะครับ งัวร้อยเลี้ยงนะครับเป็นตะเลี้ยงครับเชื่องดี นะครับมาผูกกินยาไปเบิดมือนะครับ ใช่กับกินหญ้าเก่งนะครับผม นี่นะครับ ผมนี่หนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับผมหนึ่งหมื่นเก้าพัน อันนี้ก็ แม่ลูกผู้นะครับแม่ลูกผู้นะครับผม แม่ดำลูกแดง เม่นบักขามนะครับเนี่ย อายุประมาณหกหมื่นนะครับ ส่วนสูงแม่ร้อยสามสามนะครับผม งัวลูกสามนะครับ อันนี้ก็หนึ่งหมื่นเก้าพันด้วยกันนะครับผมแต่ขันยกไปนะครับชุดผูเนี่ย เอาไปในราคาสามหมื่นเจ็ดพันนะครับ เฮาชุดนี้เฮาเล่หลังให้นะครับผมเล่หลังให้ ขายขาดทุนแล้วนะครับผมท่านใดซื้อได้ให้ซื้อนะครับ ยกคู่ไปกับสามหมื่นเจ็ดพันนะครับผมได้งัวสี่โตนะครับผม แม่นี่สูงร้อยสามเจ็ดผลนะครับนี่มันลืมแจ้งนะครับ ว่าลูกสองนะครับผม ยืนดีครับยืนงาม ทุกโคมครับประกันตำนี้ให้นะครับผมขาทกขาถอนส่วงสุดหางดอกนะครับห้าประกันตำนี้ให้นะครับผม ลืมแจ้งครับ เผื่อลืมนะครับผมงัวเพิ่นเป็นเอ่อลูกเพิ่นเป็นงัวตา งัวตาแหวนนะครับเป็นงัวตาแหวนบ่ได้ตาบอดนะครับผมบ่ได้ตาบอด เป็นงัวตาแหวนนะครับท่านใดที่บ่ได้หิบ่ได้ตีนะครับมันเลี้ยงได้นะครับผม บ่ได้มีปัญหากับการเลี้ยงการมองเห็นนะครับผมเห็นคือเก่าปกตินะครับผม แค่สีตาสีคนสีบ่แม่นสีดำคือ งัวปกติทั่วไปนะครับ มีวงขาวอยู่ในตาเพิ่นนะครับผมวงขาว อ่า มื้อนี้จัดคู่ผูเมียให้นะครับ ผูคู่ผูเมียคู่เมียนะครับผม หรือท่านใดอยากได้คู่ใดใส่คู่ใดนะครับโทรบอกกันได้นะครับผมศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับผม เบิ้งดีๆเบิ้งให้มาน้ำกันแล้วยังโทรมานะครับ ว่ากำลังสีดีดขึ้นนะครับผมราคากำลังสีดีดขึ้นเขาแล้วนี่ ซื้อตอนนี้ยังทันอยู่นะครับซื้อตอนนี้ยังทันอยู่เอาไว้ไว้ก่อนนะครับผม เขาแล้วดีดขึ้นแท้แน่นอนครับ ราคาที่เปิดไปอาจจะจับต้องบ่ได้นะครับผม ตอนนี้เขาก็พยายามดึงดึงราคาไว้อยู่นะครับผม เพราะว่าชุดนี้ซื้อมาไว้กับอาทิตย์แล้วนะครับเปิดขายอยู่ อ่าสนใจสนใจก็โทรมาครับผมมาน้ำกันแล้วนะครับ ว่าดีประกันตามนี้ทุกโตนะครับผม ส่งฟรีบ่มีมัดจำพร้อมเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใด สิซื้องัวนะครับบ่ต้องคิดยากนะครับบ่ได้ถือโกงกินมัดจำบ่ทางฟาร์มเขาบ่ได้เอาเด้อครับผม งัวเขาคอเขารักปลอดภัยแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับ อ่าหมองดีหมองว่าดีกับบอกเบิร์ดครับผมตัดสินใจได้ง่ายแท้แน่นอนครับ บ่ต้องย่านมกเม็ดขายนะครับผมห้องบอกมาทุกแนวครับ เล็กๆน้อยๆก็บอกนะครับผมเพราะพี่น้องสิได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผม ลูกผูครับงามๆ มาคมไหนสนใจคมไหนโทรมานะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดแบงค์พอพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับกราบสวัสดีครับ